ทางผ่านไปดูต้นแพรจ้า ไปดูดอกของเขา Pear blossom จ้า ทางผ่านนี้สวยมาก มีแม่น้ำ แต่แม่น้ำจะไม่ใสจ้ะ จะขุ่น ทางผ่านเหมือนกันจ้ะ ท้องฟ้าสวยมาก ต้น willow tree ต้น willow tree สามต้นนี้ สวยมากๆเลยจ้ะ เขาชอบเกิดใกล้ๆกับน้ำจ้ะ เรือก็จอด สะพานเก่าแก่ข้ามแม่น้ำจ้ะ นี่อีกด้านหนึ่งของสะพานจ้า น้ำตก ต้องผ่านทางรถไฟด้วยจ้า เดี๋ยวเขาจะมาแล้วล่ะ เพราะว่าเขาปิดกลั้นถนนแล้วละจ้ะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาข้างไหน เดี๋ยวก็รู้จ้ะ อีกไม่นาน รถก็จอดรออยู่ตรงนั้นจ้ะ เพราะว่าเขากลั้นถนน ยังไม่เจอ ยังไม่มาจ้ะ มองหาอยู่ มาแล้วจ้า เยี่ยมเลย เขาจอดให้คนขึ้นจ้ะ มีคนลงด้วย เขากลั้นไว้ดีมากเลยจ้ะ มองไม่ค่อยจะเห็น ส่วนรถก็รอไปก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เขาก็เปิดประตูจ้ะ รถก็ไปได้ ผ่านเลย สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มใส่ชุดยีราฟมาเดินเที่ยวสวนแพรจ้า ไร่แพร ดอกเขาสวยมากเลยจ้า ดอกกำลังสวย ดอกสีขาว เก็บง่ายมากๆเลยจ้า เขาทำไว้หลายไร่เหมือนกัน มากๆเลยจ้า เขามีกระท่อมน้อยกลางสวนด้วยนะจ๊ะ เป็นสังกะสีจ้ะ เห็นแล้วคิดถึงเมืองไทย เมื่อก่อนนี้แถวบ้านส้ม เขาปลูกบ้านเขาใช้สังกะสีเป็นหลังคาจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้ใช้กระเบื้องแล้วก็กระเบื้องซีแพคจ้ะ สวยมาก ต้นแพรจ้ะ สวยสวย ต้นเตี้ยๆ ดอกสีขาว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า และขอบคุณมากๆที่รับชมจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะจ๊ะทุกๆท่าน